ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนซื้อนะครับ วันนี้รู้ก่อนซื้อพามารู้จักกับตัวนี้เลย realme จี ที สอง Series นั่นเองนะครับโห Series นั้นหมายความว่าจะต้องมามากกว่า หนึ่ง แน่นอนนะครับ รอบนี้ก็เปิดมาถึง สอง ตัวเลย และก็จัดเต็มทั้ง สอง ตัวเหมือนกันนะครับ ใครนะครับที่ต้องการสมาร์ทโฟนในต้นปีนี้ไม่มองตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปดูกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เปิดตัว realme จี ที สอง Series อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยครั้งนี้ชูจุดเด่นที่ฝาหลังที่นำมาจากวัสดุพิเศษอย่าง Biopolymer นำมาเป็นฝาหลังอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัว Biopolymer เนี่ยสกัดมาจากซากใบไม้และก็วัสดุทางชีวภาพ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยที่สีที่นำมาใช้นะครับจะเป็นตัวของสีขาวแล้วก็สีเขียวนั่นเอง ซึ่งก็มีชื่อเรียกนะครับว่า Paper White แล้วก็ Paper Green นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเครื่อง realme จี ที สอง และก็ จี ที สอง Pro นะครับได้รับการออกแบบจากคนที่ออกแบบ realme จี ที Master Edition นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Naoto Fukasawa นั่นเองนะครับ คนนี้นะครับเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังจากแดนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีฝาหลังของตัวเครื่องที่นำมาจากวัสดุกระจกทั้งสีดำแล้วก็สีฟ้าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบวัสดุกระจกอยู่นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าก็จะมีทั้งสองแบบเนาะใครชอบแบบไหนเลือกเอาเลยนะครับ มาดูกันที่สเปคกันบ้างดีกว่านะครับ พูดมาขนาดนี้แล้ว บอกว่าสเปคแน่นดีอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวแรกนะครับตัว จี ที สอง ธรรมดา ตัวนี้นะครับจะมีขนาดความบางอยู่ที่ แปดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปด กรัม ยังไม่ถึง สองร้อย นะ แต่อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะฮะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับสมาร์ทโฟนที่มีความหนาระดับนี้นั่นเองนะครับ หน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็โดยที่ความสว่างสูงสุดที่ให้ได้ของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นั่นเองนะครับ ค่าความต่างสีหรือ contrast นั่นเองครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ขอบเขตสีตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี นั่นเองนะครับ ซึ่งครอบทับด้วยกระจกของ Corning Gorilla Glass ห้า อาจจะไม่ใช่ของทาง Victus แต่ตัวเวอร์ชันห้า นะครับก็แข็งแรงใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับชิปเซตตัวเกือบสุดแล้วกันนะครับ กับ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้า จี และก็มี จี พี ยู คือ Adreno หกหกศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งแรมตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ความจุจะมีอยู่ สอง ขนาดนะครับ ก็คือ แปด กิก แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิก นั่นเอง รอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเอง มากันที่กล้องกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าระดับ flagship เลยนะครับ เพราะว่าเขาให้กล้องความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ของทาง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก คุ้นๆไหมฮะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ตัวนี้ ขนาดเซ็นเซอร์จะใหญ่อยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าหก นิ้ว ปกติแล้วนะครับ ค่ายอื่นเอาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปใช้นะครับ มักจะขาดกับสิ่งสิ่งหนึ่งไปคือ โอ ไอ เอส ตัวนี้ให้มาจ้า เอาดิ เอากับเขาสิ จริงจังอยู่นะเนี่ยกับกล้องนะฮะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นึ่งจุดแปด เลนส์ ultra wide จะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง มุมมองภาพกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ก็เป็นเลนส์มาตรฐานนั่นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ เลนส์ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเลนส์ macro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ระยะที่ถ่ายได้ใกล้ที่สุดของเลนส์ macro ตัวนี้ก็คือ สี่ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ มากันที่กล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า และก็แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็ เอ็น เอฟ ซี อันนี้ให้มาแบบมาตรฐานอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วเนาะ แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์เยอะเด้อ เออ นะครับ กับหน้าจอประมาณนี้ถือว่าเยอะเลยนะครับ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วของ Realme เองนะครับ ก็ให้วัตต์อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งเขาเคลมนะครับว่าสามารถชาร์จได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบสาม นาทีเท่านั้น เอาดิ เออ โหดไปไหน ไม่พอ ลำโพงคู่ตัวนี้ก็มีนะครับ ไมค์สองตัวก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็เอาไว้ตัดเสียงรบกวนในเวลาสนทนาเวลาคุยโทรศัพท์นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ตั้งแต่แกะกล่องเลย ซึ่งครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ ผมบอกตรงๆนะครับว่า Realme หลังๆมาเนี่ยออกแบบ ยู ไอ ได้ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งหลายๆคนก็เริ่มบ่นนะ เพราะว่า ROM ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะครับ ยู ไอ ของทาง Realme เนี่ยถือว่าเสถียรใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ถึงตรงนี้นะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย มันก็ยังไม่สุดขนาดนั้นนะ เออ แต่มันก็ท็อปจริงๆแหละ ฟังแล้ว มันก็ท็อปเนาะ ถ้าคุณยังคิดว่ากล้องตัวนี้ยังไม่สุด รู้สึกว่ามันยังไปได้มากกว่านี้ อ้าว มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ realme GT สอง Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมีความบางกว่าตัวของปกติอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม เบากว่าอีกเด้อนะฮะ ถ้าเทียบกับในหน้าจอที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าเบามากๆนะครับ มาดูกันที่หน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเป็นแบบ AMOLED แอล ที พี โอ สองจุดศูนย์ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี plus หรือพูดง่ายๆคือ สอง เค plus นั่นเองนะครับ อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แน่นอนนะครับ พอเป็น แอล ที พี โอ แล้ว แอล ที พี โอ คือหน้าจอที่มีอุณหภูมิต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ที่สามารถจะปรับ เฮิร์ตซ์ ของหน้าจอได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กันเลยทีเดียว Touch Sampling Rate นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านผิดหรือเปล่า เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โห หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ จริงๆครับ เขาเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะเนี่ย กับทางด้าน gaming แน่ๆเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ โดยที่ความสว่างสูงสุดนะครับของตัวนี้จะมากกว่าตัวปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits นั่นเองนะครับ และก็ค่าความต่างสีเนี่ยเท่ากันเลยอยู่ที่ ห้า ล้านต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ ขอบเขตสีก็เท่ากันนะครับ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี ทรี ซึ่งครอบทับด้วยกระจกของทาง Corning Gorilla Glass Victus เอาดีนะฮะ ให้กระจกที่แข็งแรงที่สุดมากับตัวนี้เลย และ ซี พี ยู นะครับ ก็เป็นตัวท็อปสุดของทาง Qualcomm Snapdragon นะครับ แปด Gen หนึ่ง ที่เขาบอกว่าให้ระบบระบายความร้อนที่สามารถประสานกับการทำงานระหว่างของเหลว ทองแดง สแตนเลส แล้วก็กราฟีนนะฮะ รวมทั้งหมด แปด แล้วก็ เก้า ชั้นตามลำดับ โดยมีการเคลมว่าเทคโนโลยีนี้นะครับ สามารถลดอุณหภูมิขณะการใช้งานสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมดปัญหาไปเลยนะครับ frame rate ตกขณะเล่นเกมเนี้ย อื้อหือ ดึงประสิทธิภาพของ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ได้มาเต็มประสิทธิภาพจริง แต่ต้องดูของจริงนะครับว่ามันจะทำได้ถึงขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า เพราะได้ข่าวแว่วๆว่าตัว แปด Gen หนึ่ง เนี่ยร้อนใช้เล่นเลยนะครับ และตัวนี้นะครับไม่ได้มีมาแค่เฉพาะตัวของตัว Pro เท่านั้นนะครับ ตัวของ จี ที สอง ธรรมดาก็มีนะ แต่ผมไม่ได้บอกนะ ผมเอามาบอกในตัวนี้ไปเลยซึ่งมาพร้อมกับ จี พี ยู ของทาง Adreno เจ็ดสามศูนย์ นะครับ แรม มาเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ห้า สูงสุดและที่จะเร็วสูงสุดในขณะนี้นะครับ ซึ่งมีความจุอยู่ที่ แปด กิก และก็ สิบสอง กิก ตามลำดับนั่นเองนะครับ รอม นะครับ ตัวนี้ให้ความจุมาแบบหลากหลายมากนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และก็สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก ซึ่งทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับมากันที่กล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้บอกสเปคมากมายนะ แต่ดูเลย ดูพร้อมกันเลย ทุกคนเห็นอยู่แล้วนะ ผมขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะ กล้องความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ใช้เซ็นเซอร์ของทาง ไอ เอ็ม เอส เจ็ดหกหก ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้กับทางของค่ายแม่เขาเนี่ยอย่าง Oppo Find เอ็กซ์ ทรี Pro นั่นเองนะครับ และในที่สุดก็มาอยู่ในตัวนี้ แล้วก็จัดเต็มแบบทุกอย่างเลยนะครับ ทั้ง โอ ไอ เอส กันสั่น อี ไอ เอส กันสั่น ใส่มาหมดเลย รูรับแสงอะไรเอ่ย โอ้โห มาหมดเลยนะครับ เหลือแค่ซอฟต์แวร์และ ถ้าซอฟต์แวร์จัดการมาดีๆนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับ Ultra Wide Ultra Wide ตัวนี้ไม่ใช่ Ultra Wide แล้วนะครับ เป็น Super Wide เออ Super Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของทาง Samsung ครับ ซึ่งมีชื่อว่า Samsung เจ เอ็น วัน เออ และก็มีมุมมองภาพที่กว้างที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เออ มีใครมากกว่านี้หรือเปล่า มันมากที่สุดในโลกในบรรดาสมาร์ทโฟนเนาะ ถ้าไปเทียบกับ Action Camera อาจจะยังแพ้นะฮะ ซึ่งมันก็มีฟีเจอร์ต่างๆให้มาอีกนะครับ อย่างเช่นนี่เลยนะครับ ก็คือมันกว้างขนาดนี้ก็เลยใส่โหมดต่างๆมาให้อย่าง Fish Eye อ่า โหมดตาปลากลมๆประมาณนี้ เออ ก็สวยนะ เก๋ๆดี จริงๆการทำแบบนี้นะครับ สามารถโหลดซอฟต์แวร์มาลองเล่นดูก็ได้นะครับ แต่มันจะได้ character ไม่เหมือนกับทางของตัวเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวปกติที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเลนส์วายธรรมดา เพราะฉะนั้นภาพที่ได้มันก็จะบวมๆ แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นกว้างพิเศษอยู่แล้ว และตัวสุดท้ายครับ เลนส์ telescope อ่า หรือเลนส์ microscope ก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือกล้องจุลทรรศน์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีกำลังขยายอยู่ที่ สี่สิบ เท่า พระเจ้าเอาไปเลยนะครับ ถ้าจะเอาแบบว่าไม่ซูมเยอะก็ได้ หลายคนบอกว่าซูมเยอะไปเปล่า เอาซูมน้อยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ ยี่สิบ เท่า ก็เยอะอยู่ดีนั่นแหละ แต่อย่างน้อยมันก็มีให้เลือกโอเคไหมฮะ และสามารถเจาะใกล้สุดๆอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร ผมอึ้งมากนะครับตอนรู้นะครับ โอ้โห สี่จุดเจ็ด มิล ก็คือเรียกได้ว่าครึ่งเซนนั่นเองนะครับ แหมใกล้จริงๆนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะจ่ออยู่แล้ว จัดเต็มขนาดนี้นะครับ กล้องหน้าจะไม่จัดเต็มได้ยังไงนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็ให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า ค่ารูรับแสงอยู่ที่ สองจุดห้า และก็มุมมองภาพจะกว้างของตัว จี ที สอง ธรรมดาอยู่นิดนึงนะครับ แน่นอน ห้าจี มี Wi-Fi หก มี Bluetooth ห้าจุดสอง มี เอ็น เอฟ ซี มีปกติเลยนะครับ แบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากตัวของ สอง ธรรมดาเลยนะครับ เรียกได้ว่าจะใช้ตัวเดียวกันเลยก็ว่าได้เนาะ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็วของทาง Realme เองนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ และก็มีลำโพงคู่ มีไมค์สองตัวเหมือนกันเลย อันนี้เหมือนกันเลย ชาร์จเต็มภายในเวลา สามสิบสาม นาที อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ตั้งแต่แกะกล่อง อันนี้เหมือนกัน แล้วก็ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สีทั้งหมดที่เปิดตัวมานะครับ มีทั้งหมดถึง สี่ สีด้วยกันนั่นเองนะครับ สีแรกเลยนะครับ ก็คือ Pepper White Pepper White ก็เป็นวัสดุจากทางธรรมชาติที่เขาบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือ Biopolymer จากซากใบไม้หรือวัสดุทางชีวภาพต่างๆนั่นเองนะครับ และอีกสีหนึ่งนะครับที่ใช้เหมือนกันเลยนั่นคือ Pepper Green นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้วัสดุเดียวกัน อีก สอง สีนะครับ ถ้าทุกคนบอกว่าไม่อยากใช้ของตัว Biopolymer ก็ไปใช้กระจกจริงๆได้นะครับ ก็จะมี สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า ซึ่งมีชื่อว่าเอ่อ Frog Black นั่นเองนะครับ อีกสีหนึ่งก็คือ Titanium Blue โอเคไหมฮะ สีสีนี้เลือกได้ตามใจชอบเลย และราคาครับ ราคาเริ่มต้นของ สอง ตัวนี้นะ จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และตัว จี ที สอง Pro นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาก็น่ารักอยู่นะครับ อ่ะ พูดมาเนี่ยขายในประเทศจีนก่อน เขาประกาศแล้วนะครับว่าจะทำการเปิดตัวแบบ global version ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ระบุวันนะครับที่ชัดเจนว่าจะเปิดเมื่อไหร่ แต่เขาบอกว่าอยู่ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแหละนะครับ ไม่เลยนี้แน่นอนนะฮะ อ่ะ ใครที่รออยู่นะครับผมว่าเข้าไทย เชื่อว่าเข้าไทย แต่อาจจะช้าหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เปิดตัวมกราอาจจะ สองถึงสาม เดือนเลยอาจจะเข้าไทย แล้วก็ราคานะครับอาจจะมีการดีดขึ้นไป อาจจะไม่ใช่ราคานี้เนาะ เพราะว่าตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ถ้าเข้าไทย หมื่นสี่พัน ผมว่าตลาดแตกแน่นอนนะครับ โอ้โห หมื่นสี่พัน ตลาดแตกแน่ๆนะครับ ว่าผมคนหนึ่งนะฮะ ขายทิ้งซื้อใหม่เหมือนเดิมนะฮะ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะซื้อตัวไหน ตัว Pro หรือตัว จี ที สอง เฉยๆนะครับ และจะซื้อความจุเท่าไหร่ แรม สิบสอง ไหม แล้วรอมล่ะจะ สองร้อยห้าสิบหก หรือ ห้าร้อยสิบสอง ไปเลย ตัวท็อปสุดไปเลย ราคาตัวท็อปสุดนะฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน จะอยู่ที่ ส สองหมื่นหกพัน ประมาณเนาะประมาณแบบเอ่อ สองหมื่นหกพัน ประมาณเนี้ย ผมว่าราคานี้ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าจะบอกว่ามันขาดอะไร มันก็ยังขาดอยู่ สอง อย่างเนาะ เรื่องก็คือการชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี และอีกอันนึงก็คือการกันน้ำตาม ไอ พี rating นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับ อ่ะสองอย่างที่ยังไม่มีเหมือนกับตัวท็อปชาวบ้านเขา แต่ที่ให้มานี่ก็ท็อปสุดๆแล้วเนาะ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็กับผมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ